halade halade 22 wen semu ko paloka itak sotitapha kodiko ra 22 wit hnya yu do tang sotitcha ko che no no ko ni du na huta sotat setha lamukoli basanagi do kopule a tak sot pa phlan thoda no kha ba ko tai lo ni de de ya ka ba ba me ka ba san ko te gu tit ko titapha di le basanagi ka kai ni du jo tang sot hato de khali ดอตาก๊อซเลยอาหารทอดสีดภาคกลางตะขาบเนอเหรือไทยรัฐออนไลน์ยีงทีนี่ต่ออย่เฮปารดอเจสหรจิตโกกว่าเลยอกวัยดอต้าก๊อซสีด๊าบเนาะดอต้าก๊อซใครนี่ไทยรัฐออนไลน์กวุเราไว้ยด้าคู่ต่อเจวัยด้าเลยชายแดนไทยพม่าเดือดสู้รบระอุกองกำลังนเรศวนนำอาวุธเข้าที่ตั้ง ป้องกันรุกล้ำอธิปไตยเอาไวนี่เตากระสอโคตรต่อเลยอยู่โกรหรืออวางกันอยอโกรดเตเวดาที่เชิก็เชิตาดึกเกท,ทออาสากระโดดอีเตเวหนอไม่ไม่เลยโยสูตะกะปาขอนี้เดอยูอพากี้อาสเวโจอเว่าดตาจิกเวหนอละอาสุเวสินพาตาลอตากเกล็หนอที่ตอนนี้กระโดดสุดเวดาก็โจดเต เออปัวคิวเดเฮอคอโฮรนอตะปาตินี่เนาะตากซอกวยลอไว้ดาแพคิชินนุยเยคิโรคิชิเยแพมุคเฮลอลวินาเรคิชิลุบนี่แพอปกุยตะคอนารีอิหลอเนาะอะเวเนี่ยเมวดาตากซอโคตองตากซอกวยดอไว้ดาสุมิญญาเทวดาตามาตํานัดตะเริ่มมาตํานัดเนี่ยคอมยานิกดีโซดเดอะเวเอ่อฟิลอปาตะอสุนี้ ก็เหรอหลีเตเวด้าน้องมีปูปูโซกลูศิลปภาพโซเฮศาครบลือขี nle ก็ญตาทูเพลตสู่มุตตดอสืปาพูดติภาพอาสุเวน1ลขาไว้ด้าประโยชน์สู่กันเลยติบอบูจอจูละตาดอยูกอตเฮตตะกิโลเตเวด้าครบลือตักขาลอสาตบลอยนี่ กัญโญณละโอ้ละกัญโญก็ต <pt> no ิบาเฮคขอขอไปได้เลยโยโกบูก็ตืออากาศเซกะยาตะขอเราไม่มีเลยอยู่ตือเฉพาะกิจราชมนุอยู่ตือพากี้ติระพ่านนี่อตวยบะหาชราเวดาตาเตนี่เตนา นอวิบลอนเดอะเฮจฮอลล์เเวดาอาตาซุกเวตีดตวเด่านอดิดร์กัดอตเอดร์เวดาก็เชืเตี่วอาไนอเอาไว้ในี่มีเวดาตั้งซคู่ต่อ,าตาคอ,คดดอภละแต่วโซคูดเวดาสุเมีนยน่แต่เวเพตันี่ี่ม,มุคีลอคินารินอเพคิจิโยคิโตคิจิเยยนี่ความมาถ้ากะโซปาปลาเท่าเวด้าเลิศพบพระอาตาเปปปะลาเทะ่าเวดาจิจใจอีนอโยซุพากิอโคอปรกเวด้าเลิพันเอกนักกรเรือนติบ เกวดาราชมนูและอเวกวาดเวดาทีเชอร์ก็เชอร์เลกตากอรีเยบี้นี้อเวปปภาภลาทเวดาจิตจาอีเตเวดากัญโยตาทุเพลสุมุโดเคเอ็นแอลอีปาพูดท่อนลูเวดาอะราดดุปาพูดติณภา1ลอคาเวประโยชน์สุกะเลอยู่เกวดาลัทธิบาบูเนาะอเวดิวิปติยาบาลีตุเมที่บาบูบาติบอบูโอเวดาเลสสูการี เล่รามติกัญโยกตะกปัณฑ์นี่เหรอเทวะนากัญยัสปู่พูดซี่ไผ่นี่เดสุเวดาดรนเลตอแล้วเวนาไม่พูดแล้วประโยชน์กันเลยสินไผ่นี่อปูเนาะครูซิโกเวดาดรโลกสร้างเทวะจรวดจรวดนี้ชุกน่ะก็เป็นดุคนตาลเนาะเอาเวอ่าชอบๆบิปาคู่ดอกค่ะวีบลอตในบ้าครูซิโกเวดาดรกลูเซ่บ้าครูซิโกดอสสไนเปอร์ที่ธภาพ เนาะขาไว้ได้ะโยชน์สื่อสิ่งผ้านี่หรอไม่ไม่เลิกะโยน์สื่อตะกป้าข้อนี้โยกเวยไว้ได้จิตใจอีกด้านทหารเมียนมาใช้เครื่องยิงลูกระเบิดตอบตู้อย่างหนักว่าปะโยชน์สื่อตะกบ้าตนากีตะเวสรวยกลุ่มผาด้วยเนี่ยขาเชอดตาดูจีรศรีกันละจิหโลต้านดูตะบลนิยอ,อีตะเวจอจูหลอาด,ดยอยู่ก็เทตะกีล้ลหลอะอาเชอรอูด้ซูเมยกลุตะบูตะเล่นนี่หรอ อืมกวยกโดว่าดสูมินเนี่ยเทเวดานอกก็นี่กลูนี่โป่ซ้อละบ่ก่อเนาะรอดติกึ๋ลอ๋อฟลบไว้ได้ดอกมีโปเนาะซ้อไว้ได้ดอกกลูหรือปาคาลอสาที่ลภากล้วยด่าแต่ว่าอ่าเฮ็ดว่าครบทุกเลือดต้าคาลอสาดีถ้าดูที่ลภาเก้อคนนี้กว่าก็ยอ สิทธิภาพราเอาอู้ไปได้แล้วกันโยโกนี่เด้อบ้าเฮจิหนึ่งหัวไปได้เลยโยโกนอเฮจิอ้กันดูไปได้เลยโยโกตะกบปาเนอโดนเลยโยตะกบปานี้กลัไปได้เลยโยกลัดเตไปได้เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยจัดให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวเลยโยตะกบปากข้อนี้เด็กกระเตกระตอนนี่ไว้หนากวันลายเฮจิตาดืที่ิทธิภาเนอแต่จู่ตะลอตาลอแค่เลือในเซอร์โตเตเวดิอัม่ไว้ได้ตุ๊กตุ๊กในตอนนี้ น้อวัดมอเกอไทยหมู่ที่หนึ่งตำบลวาลี่่อาเลดูไว้ได้เลยอ่ามอเกอเลยอยู่ตะกป่าอ,อ่าโซคาร์พิยาเลยมอเกออยู่ตะกป่านาะไว้ในตาลอดตูคู้จะต่อเพนนี้เลยป่าไว้ได้ก่าน้องรีคีกิยาเตอร์ชีดอกขี้กาวิบล็อกคีตอจะตอนี้เนาะเลื่อมอือใช้โซคาร์พิยา ว่าเลี้ยวอแทมุลยยุยใช้คาพยนนะีชีดออุยกาดเอต่อตอน,นี้ไม่ไวดามุลุยใช้เต้าผู้เลคกรีโพตะป่าเลี้ยวูวด้เลยมุยลุยใชเต้าผู้นี้เสืีดอรลุยเนี่ยเนแค่เลืแต่มไม่ได้เลยตลอเสอร์ตอนี่เดว่าเฮจอวดาขีกะยาคุยชีกันเนี่ยเน เออว่าเห้จีขอลีลว่านกะันเออนวิบลอนี่เดอตั้งซองวกวเอกิเวดาเลอะอากเตอร์นอาเวดาเลยโยสุคูพันเอกนัฐกรเรือนติปในเดอะอเวดาอ,อ่อมีเวดาเฉพาะกิจราชมนุอาคูป้าคือซิกโกเวดาเราอยู่กลเปอร์ปราเลพบพระตะกบปาป้าคือดอพบพระอเปโกวาลาบ้ามูบ้าดาซีดาพาเตเวน่งลกวาทเทฮิเวดา ตาดูดูสาตาพิจอมาเจอเลิศว่ละจิโอการดูสิทายาววีบรอนี้เตเวดาเลิหมอปลาก็โจเตโพกดีก่่นตัไหนนเนี่ยพวด้าสุภากีโดกว่าละาบ้มูบ้าดาสิตาภากดีกวากันตะกี้เตวิดาปกหีิมูดาปกะีทเว่คาทเวปวาก็จโจเตโพสิตาภาอาซาสมูนอเออุริริป้าบ้าเอาะดตะกะโตโคเตวดาเชื่อครัวด้ กลูผัดรูปที่ตภาเฮโชหลอค่ะไปได้หรืออยู่ก็ตะกป๋าเนาะเมกดิซเดอร์กะโดซเดอร์ไปได้ก็โจเต้หรือปัวสุตาสูกวยเลตภาตติญาบาตติตภาบ้านบ๋าเขตโคหนูก็ปะผุเวดานี่หรอดอกอตวีตติภาอุดอตาอีกถွယ်กว่าถွယ်ที่จะก็เช่หรือเซตตอนนารีไคนี้ลัคคีฉิลุยนารี atop นี้หรอต่างซอกเวค่ะไปได้ သူပြနေနေတော့ကဲအဝေးနေသူ call me your satellite no learn ayurveda အာတိဘောဘူတကပတ် นามตตากราตาดีเลเตตีบาเอออากุตตาดอนนีเดไปไปให้ใี้บบากรดอเาเปกัญอตาทุเพลตตูมุดูลาตัวเวหุเรออันนันก็ในเดืเพ่ปูกุีเลือดูนี่โปรุลีเลือตาเสกตอตาอากอบาดอกที่บอบโบธนากิจเชโมต่าเลยมีมาไม่ได้นอดีตอเดิเลือดูดิชโมตาเลยะปยอดซึนนาเกจแเท่าไหร่ชโมเลือกหัวเคลยหัวบ้านบ้าประกันน้ำตาก็สลามือหลอกเนาอากตตอนนี้เดไปฮี่บบา but we move to corner at la duete de pha tu le atase ton le ebatiko นอเลือดตาเรสเดินเลตาหนอจี้พลอกุยไมได้ดาตินพาอีไม่แม้ทีะได้ยะหาทอยาหาลบบ้านนี่ดูนอตาลรลรอู้ปรปยอเนี่ยแเราตาอตาเขนวามเจนาดีตอนนยได้ย่าเก็บไปอยู่ก็ใจบ้านเรเลยหนึ่งเราให้ตามมาเจแลวที่เรากบุหาทอหาหลบมีอุดปรยออัตาสมมีสมมวลรนี่พระเลอดข้นมีอุบัาตาขวางตาเขอู้ยเจนานอเอ่อแพอปูกุนอเลนิดเดอร์เป็นาเชิดเซ่อเลดีเคบีเอกปะเอาเวกัป้าเชื่อนองเชื่อหลบว้าอันนี้มาดเดอร์เท็จี้ท้อง จีบ้านชาชนกี่ดอกช่วงนั้นไม่ตรื่อปรยอมม่รู้ป่าดูหลบหาท่วหาหลบบ้างกษตริเจียพู มีอเทปว่ากันยเนาะีเอ่าตาสมิสมุลม่เกีอยู่าสมิสมุลอม่เกาที่ฟันนี่าตาอนตาเข็มลูะเนาะตา่อนตาเขยนรูกะคอมลเรบเกกันโยผูกกันเดกันเดนี่โอโอเคเอาไว้นี่ละไม่ได้ไท้รัออนไลน์นาะตาปบลาเลยี่นี่เราเห็เตหุมูลกติันนี่เนตาอุตามาตดินเลช่วชมตาเลตากซกรีพปักปลาท่อไว้นากุยกนาะตาเราตัวตาเราชมอุตอมีมีอย่ากดูที่หน้าตมูกฏสิๆิฟนีุยุยสี 把自己人出把钱，太易了，w